เทศบาลนครเชียงใหม่ ร่วมกับโรงพยาบาลลานนา ดำเนินการตรวจคัดกรอง ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารเชียงใหม่แห่งที่ 3 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ นายดนัย สารพฤกษ์ ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยคณะทำงาน ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรค เทศบาลนครเชียงใหม่ นายไพศาล สุธรรมวิทย์ เลขานุการ นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ เข้าตรวจเยี่ยมหน่วยตรวจสุขภาพเคลื่อนที่จากโรงพยาบาลลานา ที่มาออกหน่วยตรวจโควิด-19 เคลื่อนที่ให้กับเจ้าหน้าที่ พนักงาน และผู้ประกอบการ ในสถานีขนส่งผู้โดยสารอาเขตแห่งที่ 2 และ 3 จำนวน 56 คน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนผู้มารับบริการในช่วงเทศกาลปีใหม่ว่ามีความปลอดภัยและปลอดโรคจากเชื้อโควิด-19 ในขณะนี้ วลิศลา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน